สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่า แตนจะมีการไปฟ้องร้อง คดีกับคุณอัจฉริยะ ในเรื่องของที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง มีความเห็นว่าไม่ได้เข้าข่ายกระทำความผิด ในเรื่องการเปิดบัญชีเปิดรับบริจาคของแตน ซึ่งทางด้านของฝั่ง FC และทนาย ก็ได้บอกให้แตนนั้นดำเนินการฟ้องกลับคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะก็ได้มีการไลฟ์สด โดยบอกแตนว่า
รัชดาวันที่ 11 9 โมงเช้านะครับผมบอกนายชัยพลนะครับ คดีนี้ ยกฟ้องโดนฟ้องกลับแน่นอนนะส่วนคดีอีแตนเนี่ยที่จะไปแจ้งความผมที่นะครับที่ โรงพักกกตูมนะ พรุ่งนี้ถ้าว่างไปเลยนะครับไปหาแสงเพชรนะหรือไปฟ้องกับพนักงานสอบสวนไหนก็ได้เรื่องที่ผมไปกล่าวโทษนะอีแตนว่าเนี่ยแจ้งความเท็จเนี่ยนะคุณคิดว่าเอาผิดผมได้คุณไปศึกษากฎหมายให้ดีก่อนนะอีแตนไปศึกษากฎหมายให้ดีแล้วคุณจะรู้ว่าเดี๋ยวนรกจะมีจริง23พฤศจิกาเนี่ย นะ ผมไปเนี่ย คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ย เพราะผมไม่อยากดำเนินคดีกับครอบครัวคุณแล้วนะไม่อยากดำเนินคดีกับเครือญาติคุณหมดแล้ว เพราะจริงๆเนี่ยผมเก็บไว้เยอะนะ คุณทำอะไรกันไว้เนี่ยผมเก็บไว้หมดแหละเพียงแต่ว่า ผมดูแล้วเนี่ย ทำไปก็แค่นั้นแหละนะ ทุกคนเนี่ยเป็นจำเลยผมเกือบหมดแหละตอนเนี้ย ในวันเนี้ยผมได้มีการไปยื่นหนังสือผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4ตั้งกรรมการสอบวินัยดาบตำรวจสน.หัวหมากคนหนึ่งนะ สอนดาบตำรวจสน.หัวหมากที่เป็นยูทูบเบอร์นะแล้วก็บอกมาโจมตีตำรวจมาโจมตีนะ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับในขณะนี้ เราลองให้ตั้งกรรมการสอบไปแล้วโดยทำหนังสือไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4เนี่ยนะครับได้มีการตั้งกรรมการสอบแล้วโดยผมส่งคลิป นะครับในการไลฟ์สดของคุณเนี่ยนะครับหลายๆคลิปเนี่ยนะไอคนที่เขาเรียกอะไร บ้านอยู่ไกลๆนะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าคุณอัจฉริยะ ก็บอกแล้วว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดี กับคุณอัจฉริยะได้ที่สภ.กกตูมและทางด้าน ของทนายยาดม ในนามนี้ที่เราได้เรียกกัน และก็จะพอรู้กันว่าทนายยาดมนั้นหมายถึงใคร ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่อง ที่บอกว่าจะให้แตนได้มีการฟ้องกลับ และล่าสุดกลับบอกว่า จะให้แตนนั้นอยู่เฉยๆ ไม่ฟ้องกลับแล้ว บอกว่าแตนเป็นผู้ชนะคดี โดยทนายท่านนี้ได้พูดถึงรายละเอียดที่บอกว่า ในคดีของแตนในเรื่องการแจ้งพยานเท็จ วันนี้ก็ได้ข่าวว่าทางอัยการเขาไม่ฟ้องแล้ว และเรื่องของเรื่องก็คือมีคนบางคน ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้มีการสืบสวนสอบสวน ว่าทางแตนเข้าข่ายมีการกระทำความผิด ข้อหาแจ้งความเท็จ หรือว่าอื่นๆหรือเปล่า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็น่าจะมีการสืบสวนสอบสวนแล้ว น่าจะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง ส่งไปทางพนักงานอัยการ ส่งสำนวนไปให้อัยการ ซึ่งพนักงานอัยการก็ได้รับสำนวน มาแล้วเขาก็ได้มีการตรวจสอบสำนวน ตรวจสอบพยานหลักฐานเมื่อพนักงานอัยการ ตรวจสอบเสร็จแล้วเห็นว่า คดีนี้มันไม่มีมูลนะครับ เกรงว่ามันไร้สาระเขาก็มีความเห็นสั่ง ไม่ฟ้องเช่นเดียวกัน เมื่อตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้อง คดีนี้มันก็ต้องจบนะ เวลาที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีความหมายว่ายังไง มันก็มีความหมายสิเพราะว่าป้าแตนนั้น ชนะคดีแล้ว เมื่อคดีหนึ่งมันมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งชนะคดี อีกฝั่งหนึ่งก็แสดงว่า จะต้องเป็นผู้ที่แพ้คดี คดีนี้สรุปว่าป้าแตน ชนะคดีแล้วนะ และก็มีหลายคนที่อยากจะให้ป้าแตนนั้นแจ้งความกลับ ผมบอกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแจ้งความกลับ เราอยู่เฉยๆเราก็ชนะคดีแล้ว ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องไปแจ้งความกลับ เพื่อที่จะโน่นนี่นั่น เพียงแต่เราอยู่เฉยๆก็ยิ้มได้ ชนะคดีส่วนฝ่ายที่แพ้คดี รอดูเรารอดู ดูเขาและนั่งดูเขาว่า เขาจะทำยังไงต่อไป เพราะตามข้อกฎหมายแล้วถ้าหากว่า อัยการตำรวจสั่งไม่ฟ้อง คดีมันไม่ได้ตัดสิทธิ์ผู้เสียหาย ที่จะไปฟ้องคดีเองต่อศาล ดังนั้นในส่วนนี้จะต้องรอดูอีกทีว่า ผู้ที่แพ้คดีเขาจะไปยื่นฟ้องคดีเอง ต่อศาลหรือเปล่า ซึ่งในคดีนี้ก็ไม่รู้ว่า ใครคือผู้เสียหายในทางที่แพ้คดี เขาเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นแค่คนบางคน แล้วไปแจ้งความเฉยๆ แค่นั้นเราก็ไม่รู้ ก็อยู่ที่ตัวเขาแหละว่า เห็นเขาบอกว่าเขามีความรู้ทางกฎหมายเยอะ ก็รอดูว่า จะพอมีทาง จะเปลี่ยนคดีที่มันแพ้เป็นชนะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็พอรู้ว่าทางแตนเป็นผู้ที่ชนะคดี อยู่แล้ว ก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เพราะมันเหลือแค่ช่องทางเดียว เพราะการฟ้องตรงต่อศาล ในส่วนนี้ จะต้องรอดูว่าเขาจะเคลื่อนไหวยังไง และจะมีการฟ้องตรงต่อศาลหรือเปล่า ส่วนทางแตนถือว่าเป็นผู้ที่ชนะคดีแล้ว อยู่เฉยๆก็ชนะคดี เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติม ซึ่งสรุปแล้วก็คือแตนนั้นจะไม่มีการแจ้งความกลับ ดำเนินคดีฟ้องกลับคุณอัจฉริยะ ในเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาค ที่คุณอัจฉริยะได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ เรามาต่อกันที่ทางด้านเพจดังกันนะคะ เพจดังเพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ V2 ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ว้ายอีแตนตายแน่ ตายแน่อีแตน ปากเก่ง ปากดีเห่าเก่งนัก พรุ่งนี้เจอหมายเรียก กูอยากรู้นักว่า จะปากดีอยู่อีกไหม สะใจกูอีแฉยิ่งนัก ไม่ล่ะ จะไล่ล่าฟ้องคนงั้นเหรอ ตำรวจเขามีหน้าที่ไล่จับคนร้าย อย่างมึงกับผัวมึง เขาไม่ได้มีเวลา มานั่ง ไร้สาระ เล่นเป่า ยิงชุบ กับพวกมึงหรอกนะ อีแตน อ๋อ แล้วอย่าลืม สวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะ อีดอก ด้วยรัก และอยากกระทืบมึง ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่ามึงจะฟ้องใครวะแตน ตัวมึงอ่ะ คดียังน้อยไป ใช่ไหมวะ อีปลวกตัวนี้ต้องน้ำร้อนลวก อีตอนอนไม่หลับแน่ๆเลย โอ๊ยโอ๊ยสะใจกูยิ่งนัก ลุงอัดจิกหัวเรียก อีต่อพนา ไม่ให้เกียรติใดๆ อีอี